ดีก็ว่ายออกมาจากพื้นสะพานค่อยๆหากินตามพื้นมานะครับเมื่อกี้ โอ้ยตัวใหญ่มากครับ อือดูครับ เกือบโลเกือบ สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องลมคลิปยิงหนังสติ๊กนะครับ วันนี้เราก็พามาบุกน้ำลี้เหมือนเดิมครับหมายเดิมไม่ได้หมายนี้ไม่ได้มานานแล้วนะครับก็ จะมายืนดูสักพักนะครับว่ามันจะมีปลาว่ายมาแถวนี้ไหม แถวนี้ถ้าว่ายมาทีก็ น่าจะมีตัว ใหญ่กว่าฝ่ามือด้วยนะครับตัวเล็กก็มีนะครับ แต่ถ้ามันว่ายมาทีมันจะว่ายมาเป็นฝูงครับโอเค เดี๋ยวเราไปติดตามกันครับวันนี้หนังสติ๊กยิงปลาครับ โดนหนึ่งตัวครับ เอ้า ซุ่มตั้งนานนะครับกว่าจะเจอตัว โอ้ยติดเป็นสลัมเรือเหรอ โดนตรงไหนเนี่ย โอ้โหเข้าข้างหน้าเลยนะครับ เข้าหน้าผากตรงนี้เลยนะครับมันหันหน้าให้นะเมื่อกี้ อาจเข้าหน้านี่เลยครับ ทะลุจมูกอีกข้างนะครับ ออกไกลขึ้นไกลมากเลยนะครับ ไม่โดนครับไกลเกิน ไกลมาก เกือบยี่สิบเมตรได้ผมว่า โอ้ยไม่โดนอีกแล้วครับ มาวันนี้มันขึ้นไกลจังวะมันไม่ขึ้นใกล้ๆ น่าจะเข็ดแล้วแหละผมว่า ไม่ขึ้นใกล้เลย เห็นหัวแวบเดียวแล้วก็หายละ เรียบร้อยครับ ลอยหัวอยู่ริมฝั่งนะครับ โอ้ติดหญ้าอีกแล้วนะครับ เออแหนี่เฮ้ย โอ้ย ได้ลงแล้วไหมเนี่ย ปลาก็น็อกมาครับเมื่อกี้โดนเต็มหัวเลยครับ ไม่ยอมขึ้นครับต้องลงครับ ไหนละปลากู โอ้ตัวใหญ่อยู่นะครับเนี่ย คุ้มครับได้ลงมาอย่างแบบนี้คุ้ม ตัวใหญ่อยู่ครับ สกัดจุดครับ ใหญ่อยู่นะ โอ้ยร้อน ตุ้ยนะครับตัวนี้ อ้วนนะครับ อุ้ย เกือบโดนครับพี่น้องไกลๆโหตัวเป็นโลเลยนั่นน่ะ ข้ามหัวไปนิดเดียวเองโหไม่น่าเผื่อขึ้นเยอะเกินเลยครับ โอ้มันลอยอยู่กลางน้ำนู่นน่ะตอนนี้ยังลอยอยู่นะแต่ว่าไกลกว่าเดิมแล้วนะครับ น่าจะยิงไม่โดนแล้วแหละ โคตรไกลตอนนี้ อุ้ยเกือบโดนอยู่ครับ <laughs> เมื่อกี้สายมันอยู่ในลอกมันไม่ค่อยได้ยิงไกลนะครับสายที่มันอยู่ในลอกค้างไว้มันก็จะ ออกไม่ ออกไม่ค่อยดีหน่อยนะครับมันก็จะลดความแรงลูกไปเมื่อกี้ ถ้าเมื่อกี้สายออกดีๆนี่ผมว่าน่าจะโดนนะ โอ้ตัวโคตรใหญ่ครับเมื่อกี้ สองตัวเลย อยู่กลางน้ำนี่ เจอหนึ่งตัวครับ มันมันมันอยู่ต่ำเกินนะครับผมยิงไม่ได้ต้องรอมันว่ายออกมา โอ้ตัวใหญ่มากครับ โดนแล้วครับเต็มเต็ม อืม ตัวใหญ่นะครับไซส์ใหญ่นะครับนี่ โห ติด ติดผักอีก ออกมาแล้วออกมาแล้ว โอ้โห แก้ว เวลาพันสายกลับมาก็ดูด้วยนะครับเดี๋ยวมันจะพันกันตอนเราเก็บนะอย่ายุ่งยาก ก็เคลียร์ๆค่อยๆใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้หนักเหมือนกันนะเนี่ย โคตรหนัก หือ ยังสวย ยังจับ มองเท่ง อยู่ดีๆก็ว่ายออกมาจากพื้นสะพานค่อยๆหากินตามพื้นมานะครับเมื่อกี้ โอ้ยตัวใหญ่มากครับ อือดูครับ เกือบโลเกือบโล โอ้ยนี่เผื่อใต้ท้องไปแล้วนะเกือบข้ามหัวนะครับสังเกตได้ว่าโดน ข้างบนนี่นะครับ ทะลุนะครับติดเงี้ยงเลย แก้วมากวันนี้แก้ว เออได้กับข้าวไปให้ลูกจ่ายแล้ว ดีใจจังเลยครับโอ๊ย ปวดหลัง โอ้โห ทะลุ อย่างหนักครับตัวนี้ เกือบโลเกือบโล โอ้ยสวยนะเนี่ยปลาสวยสุดยอด โหติดเงี่ยงขนาดนี้ทำไงครับพี่น้อง โอ้โหดันก็ดันไม่ได้ครับ อืมดันได้ละ ถอดหมวกเอา จุ๊บ เรียบร้อยครับ ตัวใหญ่นะครับอยู่ลึกมากเลยนะ โอ้ไม่โดนครับลึก เผื่อเยอะเกิน โอเคนะครับตอนนี้เราก็จะกลับบ้านแล้วนะครับพอดีอยู่ดูสักพักแล้วมัน ไม่ขึ้นเลยครับ ปลาไม่ขึ้นเลยเมื่อกี้ยิงพลาดไปอีกหนึ่งนัดก็ หายหมดแล้วครับตอนนี้ ก็ที่ได้วันนี้นะครับปลาปลานิลนะครับสามแต้มนะครับ ไซส์สวยหมดเลยนะแล้วก็จะมีตัวใหญ่ นะครับตัวใหญ่ตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ ถือว่าได้กินอยู่นะครับวันนี้ ไม่ปามครับไม่ปาม ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ ที่นี่ก็เป็นสะพานนะครับสะพานข้ามไปบ้านห้วยปังก้านะครับ ห้วยการบ้านโฮ่งครับ หมาย ปลามันตัวใหญ่นะครับแต่มันกลัวคนนะครับ ผมบอกหลายครั้งแล้วว่ามันกลัวคนที่นี่กลัวมาก เวลาเห็นนี่ให้มันเห็นตัวเราไม่ได้เลยนะครับเห็นปุ๊บมันก็จะหนีเลยนะ โอเคครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ